สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อชุดทดลองไปแล้วต้องการทราบวิธีการผสมนะคะว่า สินผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีวิธีการผสมการใช้ยังไงนะคะสำหรับชุดทดลอง1ชุดนี้นะคะ สามารถผสมน้ำได้100ลิตรนะคะแต่เพื่อความสะดวกนะคะสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีเป้ตั้งแต่16ถึง20ลิตรนะคะเราก็จะแบ่งออกมาเป็น5ส่วนนะคะง่ายๆโดยที่ข้างในซองนะคะก็จะมี ชนิดน้ำให้ไปนะคะจะสังเกตว่าที่ขวดนะคะจะมีเป็นขีด แบบนี้นะคะบ่งบอก1ขีดเท่ากับ5ซีซีนะคะเรามีไปทั้งหมด10ขีดก็คือ50ซีซีนะคะขีดละ5ซีซี แล้วเราก็จะมีชนิดผงนะคะอยู่ในนี้อีก1นะคะชนิดผง1ซองนะคะวิธีการทำนะคะวิธีการผสมวิธีการใช้ทำยังไงนะคะสำหรับคนที่นำไปผสมกับ เป้ 16-20 ลิตรนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราให้เราเตรียมขวดเปล่าไว้1ขวดนะคะแล้วเราก็จะใช้น้ำนะคะน้ำเนี่ยเป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะหมายถึงน้ำที่เป็นน้ำที่เราใช้สำหรับรดต้นไม้ก็ได้น้ำแบบไหนก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำโพลาริสอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราจะเตรียมแล้วก็ทำให้ดูนะคะหลังจากนั้นเตรียมแก้วนะคะแก้วก็คือขนาดเล็กๆก็พอนะคะของเรา แล้วแต่เกษตรกรที่บ้านมีนะคะจะเป็น กี่ซีซีจะเป็นขนาดไหนก็ได้แต่ที่นิยมให้เป็นแก้วเล็กๆนะคะเพราะว่าเวลาเราผสมใส่ขวดเนี่ยมันจะได้ไม่ล้นมันจะได้ไม่เยอะไม่เต็มนะคะหรือจะเป็นแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะอะไรก็ได้ที่เกษตรกรหาได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะริน น้ำออกมานะคะ ให้เต็มแก้วอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ทั้งหมด5แก้วค่ะก็คือ5ส่วนเพราะเราจะเอาไปผสมกับ น้ำให้ได้5เป้นะคะอันนี้เราก็ใส่ลงไปเป็น2ส่วนนะคะ3ส่วนค่ะ ย้ำนะคะที่บ้านมีแก้วชนิดไหนก็ได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าเน้นว่ารินให้ได้5ส่วน นะคะเพราะว่าเราจะไปแบ่งเป็น5เป้4แล้วนะคะ เราเลือกแก้วขนาดเล็กเพราะว่าขวดน้อยๆเราก็จะได้แบ่งได้สะดวกนะคะ นี่คือ5นะคะ5แล้วนะคะเนี่ยคือ5ส่วนแล้วหลังจากนั้นเราจะนำชนิดผงทั้งหมดที่มีอยู่ในซองเล็กๆอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เมื่อเราละลายน้ำไว้แล้วเนี่ยถึงใช้ไม่หมดนะคะบางคนอาจจะใช้แค่เป้เดียวนะคะ เราก็รินออกมาเดี๋ยวเราจะรินออกมาแค่ส่วนเดียวใช้เป้เดียวที่เหลือเราก็เก็บไว้ได้นะคะแล้วก็เทลงไปให้หมดเลยอย่างนี้นะคะ ชนิดผงนะคะ หมดซองเลยค่ะ จะสังเกตนะคะว่า มันจะมีการแตกตัวนะคะ ดูสิคะยังไม่ได้เขย่าเลยนะคะ คือด้วยความที่อนุภาคเขาเล็กมากนะคะ ตัวนี้เขาก็จะแตกตัวลงนะคะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวดำหมดแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เขย่า เห็นไหมคะ ไม่มีตะกอนนอนก้นนะคะ ตรงนี้ สำหรับตัวชนิดผงที่ผสมน้ำแล้วอย่างเงี้ยสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเดือนเป็นหลายๆเดือนเลยนะคะ ขอเพียงแค่เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ หลังจากนั้นวิธีการใช้ต่อไปเราจะทำยังไงนะคะ เราก็จะมีถังตั้งแต่ 16-20 ลิตรใช่ไหมคะ เวลาเราผสมนะคะ เราต้องใช้ชนิดผงที่ผสมน้ำเนี่ยผสมกับชนิดน้ำแล้วไปผสมน้ำเปล่าในถังของเรานะคะ ก็ หลักของมันมีอยู่นิดนึงนะคะ ถ้า2ตัวนี้ผสมกันเมื่อไหร่ให้ฉีดพ่นให้หมดภายใน1วัน แต่ถ้าเกิดตัวชนิดผงที่ละลายน้ำไว้อย่างเงี้ยเราสามารถเก็บไว้ได้นานเลยนะคะ เก็บไว้ในที่ร่มแล้วเก็บไว้ได้นาน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าฉีดพ่นทีนึงคือไม่ได้มี พืชผักเยอะนะคะ ก็อาจจะฉีดพ่นแค่2ถังนะคะ2ถังเราก็จะใช้แค่2ส่วนนะคะ แล้วก็เหลืออีก3ส่วนเก็บเอาไว้ใช้ในรอบหน้าได้นะคะ เวลาเราจะผสมทำยังไงนะก็คือในนี้มีน้ำ5แก้วที่ใส่ลงไปใช่ไหมคะ 5 แก้วเท่ากับ5ถัง เพราะฉะนั้น1ถัง 16-20 ลิตร เราก็รินออกมาค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ1ส่วน เห็นไหมคะ รินออกมาแบบนี้1ส่วน แล้วก็ใส่ลงไปในถัง 20 ลิตร นี่สมมุติว่าเป็นถัง 20 ลิตร หรือ 16-20 ลิตรนะคะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมารินตัวชนิดน้ำเนี่ยค่ะ ซึ่งบอกแล้วนะคะ มันจะมีทั้งหมด 10 ขีดค่ะขีดละ5 ซีซี เราใส่เพียงแค่ 10 ซีซี เท่านั้นนะคะ เราก็จะรินออกมา 2 ขีด เดี๋ยวจะดูก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เราก็จะรินออกมา 2 4ก็ใส่ลงไปนะคะ รินออกมา มันต้องเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก็รินออกมา2ขีดอะค่ะ ถ้าใครไม่มีเข็มดูดหรือว่าไม่มีถ้วยตวง ก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ รินออกมา2ขีด แล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ เอาไม้คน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 ในถังแล้วไปฉีดพ่นได้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือสมมติว่าถังเดียวฉีดพ่นหมดแล้ว เราก็จะปิดฝาเก็บไว้เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ก็ปิดฝาเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วพอรอบหน้าครบ7วันหรือครบ10วัน เราจะฉีดพ่นใหม่ เราก็รินใหม่ค่ะ แบบนี้เอาออกมาอีก1ส่วน แล้วก็ใส่ในเป้ แล้วก็เทน้ำออกมาอีก2ขีดนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในเป้เหมือนกัน เหลือไว้ก็เก็บไว้ต่อได้อีกนะคะ อย่างนี้นะคะคือวิธีการผสม ปุ๋ยแบล็คแคทชนิดผงและชนิดน้ำของเรากับถัง 16-20 ลิตรค่ะ และยังถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้ในเพจเรานะคะ ขอบคุณค่ะ